สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับแปลกใจทำไมขั้นเทพทำอย่างนี้ นะครับวันนี้แปลกใจเป็นยังไงครับมาชมนะ วันนี้นักสู้หน้าใสนะครับแฟนคลับ59นะครับรับ มือของหมากฮอสขั้นเทพนะครับ กระดานที่หนึ่งครับ มาชม ช่วงไหน ตรงไหนนะครับที่ หมากฮอสขั้นเทพทำแปลกๆนะครับ ทำให้เราแปลกใจเหมือนกันปกติหมากฮอสขั้นเทพก็จะมีมาตรฐานของการ วางโปรแกรมไว้นะครับ กระดานที่หนึ่งเป็นอย่างไรนะครับ นักสู้หน้าใสจะสามารถพิชิต คะแนนหรือว่าพิชิตแต้มในกระดานที่หนึ่งได้ไหมครับ แหลกแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะครับ ถือว่าเป็นการ ให้กำลังใจให้ ช่องของมหาเก้ายังดำรงอยู่ได้นะครับ มาถึงตอนนี้ก็ยังสูสีกันอยู่นะครับ ยังมองไม่ออกว่าใครจะ พลาดท่า แต่ว่าดูแล้ว หมากฮอสขั้นเทพดูดีกว่านะครับในถึงช่วงนี้แต่ว่าจะทำยังไง นะครับ ขั้นเทพ ตามจี้ติดมาแล้วที่จะเข้าฮอตนะครับ ครับท่านสามารถที่จะโหลดโปรแกรม หมากฮอสขั้นเทพหมากฮอสออนไลน์ได้ นะฮะตาม คำแนะนำเลยครับ มาถึงกันนี้ก็ ขั้นเทพได้เปรียบพอสมควรอยู่นะครับแต่ว่าจะจบยังไงนะครับ อ๋อคราวนี้ก็ แฟนคลับ59นักสู้หน้าใสก็ จะได้เข้าฮอตเหมือนกันนะครับ ครับเปิดทางให้ได้เข้าฮอต อย่างน้อยก็2ตัวนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ ทำไงนะครับ นักสู้หน้าใส เนี่ยครับถึงตอนนี้ก็ตันๆกันเหมือนกันนะครับ หมากฮอตเยอะก็ ทำให้การเดินลำบากนะครับมีแต่ขวากน้ำมีอันตรายเยอะ นี่ครับ ขั้นเทพมีฮอตแล้ว2นักสู้หน้าใสก็กำลังจะเข้าฮอตอีกนะครับ เข้าฮอตแล้วทำไงครับ กินนะครับ ให้กินนะให้กินฟรี ไม่ได้ฟรีหรอกครับก็คือแลกกันนะครับแต่ว่า หมากฮอสขั้นเทพมีหมากฮอสมากกว่า เนี่ยครับคือ ขั้นเทพได้เปรียบอยู่ในช่วงนี้นะครับขั้นเทพแลกค่าฮอสอีกนะครับ แต่ว่าขั้นเทพก็ต้องโดนค่าฮอสเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับค่าฮอสแล้วนะครับ โดนค่าฮอสแล้วคราวนี้ นักสู้หน้าใสกลับมาได้เปรียบนะครับเนื่องจากมี ใกล้ที่เข้าฮอสตัวที่2นะครับเข้าฮอสตัวที่2ได้เปรียบทันทีครับช่วงนี้นะครับ นักสู้หน้าใสได้กลับมาได้เปรียบในช่วงท้ายพอดีนะครับ ขั้นเทพคงหนีไม่ได้นะครับ ขาฮอสครับ เรียบร้อยแล้วขั้นเทพนะครับก็จะเข้าฮอสตัวต่อมาไม่ได้ครับ นะครับสุดท้ายก็เป็นนักสู้หน้าใสขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่2เลยนะครับ กระดานที่1สูสีกันมาตลอดนะครับสุดท้าย นักสู้หน้าใสแซงเข้าป้ายก่อน กระดานที่2จะมีเหตุการณ์แปลกๆอยู่ในช่วงท้ายนะครับ มีอะไรแปลกค่อยตามดูนะครับ ครับขยับเข้าไป แลกทำลายฐานก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมมาถึงตอนนี้นะครับ ให้กำลังใจมหาเก้าได้ขับเคลื่อน คลิปอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าไม่มีกำลังใจขาดผู้ชม นะครับก็อยู่ไม่ได้นะครับช่องทุกช่องนะครับที่ ทำไว้นะครับ ถ้าขาดคนชมก็ ลำบากนะครับหมดกำลังใจแล้วก็จะ ยุบสลายไปนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ ยังสูสีกันอยู่นะครับ ยังสูสีกันอยู่ นี่นะครับ ขั้นเทพก็จัดการ หมากฮอสหรือว่าเบี้ยของ นักสู้หน้าใสอยู่ตลอดเวลานะครับ โอ้โหนะครับ ถึงตอนนี้ ก็ยังสูสีกันอยู่นะครับ หมากเหลือเท่ากัน ครับ ฮอสมีคนละตัว นะครับ ดูนะครับในช่วงนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ การเดินแปลกๆนะของหมากฮอสขั้นเทพนะครับ อันนี้ยังปกติอยู่นะครับ ครับแหลกให้กินนะครับ หมากในช่วงนี้ มันจะเสมอกันอยู่แล้วนะครับ จะเสมอกันอยู่แล้ว เนี่ยครับหมาก มาถึงคันนี้หมากเสมอกันแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ให้เสมอนะครับเพราะว่ายัง เล่นได้อีก แป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับ นี่ครับเดี๋ยว ทำไมโยนให้กินแปลกประหลาดดีนะครับ ดูอีกครั้งครับ ดูอีกครั้งทำไมขั้นเทพ มา เดินตาก้าวแล้วก็เดินให้กินเฉยๆนะครับ ให้กินนี้มันก็แพ้เลยครับแพ้แล้วครับ จบเกมนักสู้หน้าใสชนะ 2-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ